สวัสดีครับตะวันคล้อยแล้วครับนี่เห็นไหมครับท้องฟ้าเริ่มเหลืองแล้วนะครับได้เวลาพ่อพงจะเข้าครัวแล้วครับวันนี้พ่อพงมานี่ครับมาเก็บดอกกระเจียวนะครับที่อยู่หน้าบ้านเนี่ยวันนี้พ่อพง์จะซุปดอกกระเจียวนะครับใส่อะไรบ้างเดี๋ยวรอติดตามนะครับเดี๋ยวตามพ่อพงมาเก็บดอกกระเจียวกันก่อนครับ ซุปดอกกระเจียวพ่อพงจะใส่ผักชายาด้วยนะครับผักชายาจะเป็นฝุ่นหน่อยเพราะว่าถานนมันยังสร้างไม่เสร็จเป็นฝุ่นเดี๋ยวเราค่อยเอาไปล้างเอาครับพ่อพงได้เตรียมเครื่องที่จะทำซุปดอกกระเจียวไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับเลาะเก็บเอาตามข้างบ้านนี่แหละครับวันนี้พ่อพงษ์จะซุปดอกกระเจียวแล้วก็จะนึ่งปลานิลด้วยครับซุปดอกกระเจียวนะครับพ่อพงษ์ก็จะมีนี่ครับดอกกระเจียวแล้วก็มะเขือนะครับแล้วก็จะใส่หนังหมูด้วยนะครับแล้วก็มีผักชายานะครับผักชายาพ่อพงษ์ก็เด็ดเอาแต่ก้านอ่อนๆมันนะครับ แล้วก็ถั่วฝักยาวเพาะพงเก็บจากดาดฟ้าครับแล้วก็หมักงวงเงี้ยวหมักกระดิ่งอยู่ข้างบ้านเนี่ยครับก็เอาใส่ใส่รวมกันไปครับส่วนเครื่องปรุงผักนะครับก็มีใบเมงลักนะครับหัวหอมแดงแล้วก็กระเทียมแล้วก็พริกอันนี้พ่อพง์จะใช้วิธีจีหรือเผาเอาครับแล้วก็ใบสะระแหน่นะครับแล้วก็ผักชีฝรั่งนะครับแล้วก็ ต้นหอมครับผักชีหอมไม่มีก็ไม่ต้องใส่ครับเดี๋ยวครั้นี้พ่อพมก็จะนึ่งก่อนนะครับนำเอาผักพวกนี้นะครับมาทำการน,นึ่งให้เปื่อยก่อนครับนี่ครับพ่อผมก็ทำการน,นึ่งครับนึ่งดอกกระเจียวหวานแล้วก็นึ่งผักต่างๆนะครับพ่อผมจะนึ่ง20่นาทีครับ นี่ครับนึ่งดอกกระเจียวกับผักสุกแล้วครับคราวนี้พ่อพง์ก็จะคั่วงาต่อครับเพราะว่า,าพ่อพงจะใส่งาด้วยครับซุปดอกกระเจียวทีนี้พ่อพง์ก็จะคั่วงาครับช่วงที่ทำซุปดอกกระเจียวพ่อพงก็จะนึ่งปลาไว้ครับตำงาครับ นี่ครับคือเครื่องปรุงที่พ่อพงษ์ได้เตรียมไว้ทั้งหมดแล้วครับผัดแล้วก็ดอกกระเจียวพ่อพงก็นึ่งไว้สุกเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ก็เป็นหัวหอมหัวกระเทียมที่พ่อพงษ์เผาครับนั่นครับงาครับพ่อพงก็โขลกตำเรียบร้อยแล้วครับอันนั้นก็เป็นพวกหอมต่างๆนะครับพ่อพงก็หั่นซอยก้เรียบร้อยหมดแล้วพริกก็เผาแล้วอันนั้นก็หนังหมูก็หั่นไว้แล้วครับ อันนี้เราก็มาลงมือทำซุปดอกกระเจียวเลยครับมาครับทีนี้เรามาลงมือทำซุปดอกกระเจียวกันเลยนี่ครับเอาพริกที่เราจีแล้วเราเผาแล้วลงใส่เลยครับโขลกให้ละเอียดแล้วก็เอาหัวหอมที่เราเผาแล้วเนี่ยครับลงไป ให้ละเอียดหอมแหลกแล้วครับเราก็เอากระเทียมนะครับใส่ลงไปกระเทียมที่เราเผาอะครับตำให้เข้ากันทีนี้ครับนี่เราก็เอาดอกกระเจียวที่เรานึ่งแล้วเนี่ยครับใส่คลกลงไปตำเลยครับแล้วก็เด็ดหน่อยเด็ดหัวมันดอกมันเนี่ยครับนะครับ เพราะมันนีแต่ดอกอ่อนๆน,นี่ครับเราใส่ดอกกระเจียวไปแล้วเราก็ตำครับคันนี้ตำดอกกระเจียวให้ละเอียดให้แหลกคันนี้ตำดอกกระเจียวแหลกแล้วเราก็จะใส่ผักชายาลงไปนะครับหรือว่าต้นผงชูรสนะครับที่เรานึ่งแล้วนะครับ นี่ครับใส่ต้นผงชูรสลงไปตำให้ละเอียดเลยครับคันนี้ตำผักผงชูรสหรือว่าผักชายากับดอกกระเจียวแหลกเข้ากันดีแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็จะใส่อันนี้ลงไปเลยชุดสุดท้ายเนี่ยครับมะเขือครับ แล้วก็ถั่วฝักยาวครับแล้วก็หมากกระดิ่งที่เรานึนะครับตําใส่กันไปเลยคันนี้ก็น,นี่ครับใส่หนังหมูครับที่พ่อพงหั่นเป็นชิ้นแล้วลงไปครับทาให้เข้ากันคันนี้พ่อพงก็จะปรุงแล้วนะครับ ปรุงนะครับใส่นี่ครับผงชูรสครึ่งช้อนครับขาดไม่ได้ถ้าอยากอร่อยมากก็ใส่เยอะรสด,ดีครับ1ช้อนน้ำปลาครับ2ช้อนน้ำปลาราครับ2องพับพีเล็กครับ1 2ครับอันนี้เราก็ ตำให้เข้ากันตำเข้ากันแล้วเราก็จะใส่หอมครับคันนี้นี่ครับเครื่องหอมทั้งหมดที่พ่อพงซอยไว้นะครับใส่ลงไปเลยส่วนอันนี้เอาไว้โรยหน้าครับตาให้เข้ากัน ชิมดูก่อนนะครับอืมรสชาตโอเคแล้วครับรสชาติโอเคแล้วพราะมอก็จะใส่งางลงไปเลยครับนี่ครับขั้นตอนสุดท้ายใส่งางลงไป แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จครับเดี๋ยวพ่อพงก็จะตัดใส่จานนะครับทีนี้ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับทำซุปดอกกระเจียวเสร็จพอดีปลาก็สุกพอดีครับนี่ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ